โอ้ยนอนางนอนางบ่ถึงวันน้องวันน้องกินดอกฟอนไข่ถึงวันน้องกินดอกฟอนไข่ไปทำใจบ่ได้ซ้อมท่าทางมองแขกพี่น้องละถุงลาบเขาถือไปนำทางเต็มมือที่ตนที่ได้ทางตนได้ก็ยืนซ้อมเจ้าบ่าวทางตนได้ก็ยืนซ้อมเจ้าบ่าวเตรียมของเหงาถือละเขานั่นแม่มาย้ำมาเศร้าตัดแบบถือถุงประเพณีในหมู่หมู่ชาวบ้านยามแรงนางเวทีเขียนสื่อคนตีจือมาฝากอีแม่ นาง หมดทางหมดสิ่งทุกอย่างได้เปิดหน้าต่างจ้องดูแสงไฟ ตอนค่ำผู้คนหลับไหลอยากเป็นแมงไม้ไปบินเข้าตาเธอ อีกที่สุดที่ว่าน้องใส่อยากเป็นแมงไม้ไปบินเข้าใน ตาให้มันบอดทั้งสองคนเลยนะเมื่อพิจารณาพี่ก็กลัวบาปกรรม อวยพรตามทางห้อยหน้าต่างอวยพรตามทางห้อยหน้าต่างขอไปเป็นแม่ห่างมานี่พี่เถอะขอให้ทับจออารับปีแฟนเขาว่าบุญของเขาอามีที่ใดบุญทำไมย้อยให้จงย้อนบุญทำไมย้อยให้จงย้อนขอไปพรให้เจ้าแรงเศร้าให้ดาผัว ตัดบัวยังตัดไม่ขาดเป็นโลกประหลาดอยู่ในหัวใจ เมื่อเธออยากผัวมาวันไหน จะยกตัวพี่ให้ครอบครองสังเวยเธอเอ๋ยแต่งงานนี้จากมันเป็นเพราะหากพี่จนทุกอันได้เพียงแต่ละเมอละเมอนอนฝันอีก2-3 วันให้เจ้าป่าผัวมา ป่ามานั้นวันใดก็สร้างป่ามานั้นวันใดก็สร้างพี่เทพเจ้าที่ขอคำใส่พ่อว่าจะเจ้าละยังคิดถึงไหมว่าจะเจ้าละยังคิดถึงไหมป่าผมมายามใดพี่ใส่จะไว้เรา พี่สิคอย อีนางน้องอีนางน้อง ขอบคุณกำลังใจน้ำเด้อ
พี่น้องเอ้ยกว่าสายฝนสิจากฟ้าเป็นเวลาตาเป็นไป หมู่ลูกสาวลูกชายแล่นหลบฝนเห็นแต่ก้นเลยหลงสนจนว่าแลง บัดนี้ท้องฟ้าแจ้งก็ต้องแข่งปกติ ที่เมามีของดีจังบ่หนีเมือบ้าน เอิ้นหากรรมการแม่อีโม
กรรมการ กรรมการ กรรมการอยู่ไส
กรรมการอยู่ไสค่ะ หมู่ข่อยมาแต่ไกล อย่าทันให้ข่อยได้วือ ภาษาฝนซื่อๆ เปียกแล้วมันก็ต้องแห้ง คันฝนแรงก็จมหา ละคนเอ่ย โอ้ย มึงตกโคตรพ่อโคตรแม่มึงอีหยังฝน คือบ่จักความแท้ มื้อเขาสิแข่งขันกันนั่นน่ะ
ชั่วด่าฝนกับปานนี้ ชั่วด่าผัวสิปานใดวะ
เออ มึงเบิ่งติล่ะ สนามกูว่ามันบวกควายอะโลก
ป๊าด แม่จะเบิ่งเดิ่นพุ้นน่ะ เดิ่นบอกว่าสิแข่งพุ้นน่ะ น้ำเคิ่งแข่ง
นั่นแล้ว อยู่ไสล่ะกรรมการ มาสูบน้ำออกจากสนามให้แน่เด้อ เออ สิแข่งแล้วเด้อ ฝนเซาแล้ว กูว่าแล้วตะอีโม่
มาจากไหนแม่
เอ้า กำนันผู้ใหญ่บ้านนั่นแล้ว
หายหัวไปใส่
เออ บัดมันอยากเป็นนั่นนะ
ขึ้นขั้นใดเนี่ยเนาะ มือละสีผมกับบ่ข้าม
เออ บัดมือจังซี่คือบ่เห็นหัวเห็นหางนี่ คือบ่มาหยัง อยากเฮ็ดหยังจักอย่างเลยนี่แหม
แม่กำนันจอบจ้องมองผ่านบานประตู
มาเดี๋ยวอีหลีแม่
จังแม่นผิดกระบุญหู จังแม่นดูทางเว้า โอ้ย ข่อยก็เห็นใจเจ้า แต่มันเกิดปัญหา ฝนผีบ้าปันฟ้าหัว
นั่นแหละ
ตุ้มกันไม่ก็ได้ตัว ภาษาหมู่ลูกเต้า เฮามาเข้าสู่สนาม ลูกแม่เอ้ย อุ้ย แม่เอ้ย กะฮู้จักอยู่ดอก เดี๋ยวนี้มันฝนตก จืนกะจืน มันเจ้าสิอยู่นำเด็กน้อย หรือเจ้าสิเมือบ้านล่ะแม่
ว้าย แล้วเนี่ยมึงข่อยสิเมือ มาฮอดจอดเถิงมาแห้งแล้ว แข่งเท่านั้น อยู่ไส ลูกเต้าอยู่ไส เอิ้นกันมา
เออ เดี๋ยวกรรมการหมู่บ้าน กำนัน อบต. มาเบิดแล้ว อันว่าแต่ว่าที่มันแก๊งนางฟ้าน่ะพร้อมไป
พร้อมตั้งแต่มาฮอดนะจ้า คันบ่มีฝนนี่แล้วแล้ว
มันแก้ไขที่หนึ่ง
มันล่ะค่ะ บ่มันบ่กล้ามาเหยียบดอกค่ะ
ทีมลูกสาวผู้ใหญ่บ้านพร้อมไป
โอ้ พร้อมแล้ว
แก๊งนางฟ้าอยู่ไสน่ะ เร็วๆ ไปสู จัดแถว จัดแถว
พร้อมแล้วก็เตรียมตัวแข่งขันกันว่าไผสิได้ที่หนึ่ง
จัดแถวลูก ก่อนงามๆ เด้อเวลาเด้อ
อ่ะ จัดแถวลูก จัดแถว ละประเพณีทำกรรม ภาคอีส สานเมืองคำเฮามีบุญบังไฟใหญ่ สืบจำนานเรื่องผาแดงนางไอเท้าทางขี่เสียงเพียงเกี่ยวเนืองผู้เฟืองเรื่องบังไฟ พญาขอมทางไทย เหตุถวยทานพญาแทน ขอน้ำฝนจากเมืองเมน ให้ลังโฮมชะโลม เพื่อ เอาข้างล่างจัดแถวข้างล่างกับจัดแถว
เดือนหกตกช่วงพฤษภาอีสานบ้านนาก็มีบุญบั้งไฟประเพณีดังเดิมเรื่องไว้ จูดบั้งไฟเพื่อขอฝนชนลทาน บั้งไฟถวายพญาแถนทั้งบั้งไฟแสนทั้งบั้งไฟล้าน สาวปากแพรวกันแล้วบุญมา จรวดอีสานตั้งฟ้าสะใจ สุมไทยลาวทั้งบ่าวสาววัยรุ่นยังเป็นอยู่ทางใดทางใดต้องเข้าจูดปากกระจีบกันไปคืนคืนข้างหลายมาบุญบั้งไฟ บ้านเฮา โอ้ละนอโอ้ละนอละโอ้โนนามาละว่าสตาสุนเก่ามาว่าเจ้าสิขอแม่ของอายขอรับสายไปซอยเกี่ยวเขาขอน้ำเจ้าเราไปไกลผูกมาหวยพยุงมาถึงบ้านสาวตลาดมาแห่มาวนชวนหนุ่มน้ำมนต์มาห่วมเสิร์บังไฟ มวนหัวใจแล้วบุญบั้งไฟอีสานผู้มารวมงานอิ่มบุญอิ่มใจบ่ชอบดอกจานไปด้วยกันเอาไหม นับเก็บหางบั้งไฟ กับน้องสะน้อย ขอเสียงทีมลูกสาวผู้ใหญ่แน่ บั้งไฟ มวนหัวใจแล้วบุญบั้งไฟอีสาน ผู้มาร่วมงานอิ่มบุญอิ่มใจ บ่ท้อดอกจานไปด้วยกัน เอาไหม น้ำแก้มหางบั้งไฟ กับน้องสะน้อย
โอ้ย บั้งไฟเมื่อคืนดีแท้
ก็จบลงไปสำหรับการฟ้อนรำในวันนี้นะครับ ถึงเวลาประกาศรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันฟ้อนรำในวันนี้ได้แก่